ดีดีดี
คิดเดี๋ยวเดี๋ยวมาเรียนจริงเหรอ แหล่งเดียวเลยปะ มาเรียนนี่ก็มาเรียน เออซูมซูมหน้านิดนึงนะคะซูมหน้านิดนึงนะคะว่ามาเรียนนะคะกากเพชรนี่คือ
อ่ะสวยไงสวยไงเอ
สวยสวยสวยปะล่ะ
สวย จ้า
จะบ้าอ่ะ
สงสัยไปกี่นาที ยังไม่ทันจับโจ๊กเกอร์เลยนี่ยังต้องปิดเลยนะ
เดี๋ยวก่อน
คือมันยาวมากแบบไม่จบสักที
หนังผิด
เออหนังผิด
หนังผิด
ดูผิดเวลา
จบแล้ว
จะได้ไปกินนี่ไหนฉันก่อน
กินก่อนเขาจะเริ่มแล้ว เขาเริ่มเรียนสามโมง รอคนมาไม่ครบเรียนไม่ได้
ทุกคนก็ยังไม่ครบอยู่ดีป่ะ
ครบแล้ว
ไม่ได้อ่ะ
พี่กระเต้ย ใครคือกระเต้ย
ยังไม่ครบไม่ใช่หรอ
เอ้ยครบแล้วใครมาบ้าง
ใช่ไหม หนูขอกินก่อนไม่ได้หรอ
ถามคนต่อนะคนต่อไปแล้ว
อย่าจิกู
ต่อแล้ว
เดี๋ยวจริงๆมีเรียนต่อทุ่มหนึ่งอะแต่มาหกโมงเสร็จไม่รู้
หกโมงก็พักแล้ว
เขาก็มา
โอเค บายก็
แม่กินมะม่วงแล้วตาหวาน
ไหน
กินตอนเย็น
เอา
ผมต่ำมะ
อันนี้คือสายอินเตอร์นะคะ จะซื้ออะไรก็ ชีสแฮมเบอร์เกอร์นี่นี่นั่นพิซซ่า
กินได้ค่ะคอหมูย่าง
ส้มตำ
ไก่ลาบหมู น้ำตกเอาตก
แคบหมูแคบหมูน้ำพริกอ่องน้ำพริกอะไรอย่างเงี้ยได้ ไม่ต้องซื้อพิซซ่ามาให้พี่นี่กินคนเดียว
จัดไป
กินอันนี้ป่ะ หอยดอง ไม่กินหอยดองเลยตำข้าวโพด
ข้าวบอกน้องคนละกลม
อะไรนะ
ข้าวคนละกลม
ที่ล้างมาแล้ว
แม่แบทแมนก็ขับรถนี้อ่ะ
เออเออ
ไปซ้อนมา
ไป
บ๊ายบาย